ค่ะคุณผู้ชมคะ กลับมาค่ะในเบรกที่สองนะคะเมื่อก่อนเบรกเนี่ยเราได้พูดกันไปถึงเรื่องการลดไตรกลีเซอไรด์ในแบบของเวชศาสตร์ชะลอวัยค่ะคือการลดน้ำตาลลดคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ต้องลดน้ำหนักแล้วก็ทานน้ำมันปลาที่มี ดี เอช เอ สูง วันละเท่าไหร่นะคะ สองพัน ถึง สามพัน
มิลลิกรัม
มิลลิกรัมค่ะใน
ค่ะ
Fisher Fish ของไทยทำก็สองเม็ดเองนะคะสองแคปซูลเท่านั้นเองค่ะเพราะว่าของ Fisher Fisher Fish ของไทยทำเนี่ยมีกรดไขมัน ดี เอช เอ สูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และมี อี พี เอ สูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะทีนี้อยากถามดร.ค่ะว่าการจะเพิ่มเมื่อกี้ที่เราค้างไว้คือตัวไขมันตัวดีเนี่ยค่ะตัวตัว เอช ดี แอล เราจะมาเพิ่มกันได้ยังไงบ้างคะคุณยุ้ยคะ
ก็ต้องเอ่อมีหลายสูตรเลยค่ะ อันดับแรกก็กินวิตามิน บี สาม เพิ่มขึ้น วิตามิน บี สาม เนี่ยถ้าเราไม่กินเป็นเม็ดเราก็หาได้ในไข่ไก่แล้วก็ปลาค่ะ คือเราต้องใช้โปรตีนตรงนี้เนาะ
อืม บี สาม นะคะ
วิตามิน บี สาม จะอยู่ในไข่ในไก่แล้วก็ในปลา
วิตามินบีสาม
รับประทานสารสกัดเมล็ดองุ่นค่ะ สารสกัดเปลือกองุ่นที่มีเรสเวอราทรอล แล้วก็เป็นการออกกำลังกายแบบแอโรบิก เช่น การวิ่งเหยาะๆ การเดินสายพาน
เดินเดินต่อเนื่อง
ใช่ สามสิบ นาทีต่อวัน ห้า วันต่ออาทิตย์
ครึ่งชั่วโมงต่อวันนะคะถ้าทำได้นี่ก็สุดยอด
ค่ะ ใช่งานวิจัยอันนี้ดีมากเลยนะยุ้ย
นะคะ ค่ะ
มีทั้งเรื่องลดน้ำตาลและอื่นๆด้วย ที่แบบ สามสิบ นาทีต่อวัน ห้า วันต่ออาทิตย์เนี่ย แล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารสำเร็จรูปค่ะ
อืม
โดยเฉพาะอาหารที่มีน้ำตาลแฝง แล้วก็ไขมันแปลง แล้วเราก็ต้องเพิ่มการรับประทาน ไขมันตัวดีค่ะ แล้วก็กินผักแล้วก็ผลไม้
อ่ะตรงนี้น่าสนใจนะคะไขมันตัวดีเนี่ยคุณยุ้ยบอกว่าเราจะมาเพิ่ม เอช ดี แอล ด้วยการรับประทาน ไขมันตัวดีแนะนำทีเถอะค่ะดรยุ้ยว่าไขมันตัวดีเนี่ยมันควรจะเป็นไขมันประเภทไหนนะคะเพราะว่าเรื่องของโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดเนี่ยใครๆก็อยากจะป้องกันไม่อยากจะเป็นกันนะครับทีนี้เนี่ย ค่าเลือดของเราเนี่ยค่ะมันมันควรจะเป็นยังไงไขมันความดันค่าตับค่าไตมันจะสูงหมดเลยถ้าเราไม่ได้ใส่ใจนะคะทีนี้คุณยุ้ยแนะนำทีเถอะค่ะว่า เราควรจะรับประทาน ไขมันตัวดีเนี่ยตัวไหนที่มันจะทำให้ เอช ดี แอล เพิ่มค่ะ
ก่อนจะถึงไขมันตัวดีเนี่ยยุ้ยจะบอกว่าทางเวชศาสตร์ชะลอวัยเราจะมีประโยคให้ท่อง
คือท่องอะไรคะ
กินปลาเป็นหลัก กินผักเป็นยา
กินปลาเป็นหลัก กินผักเป็นยาค่ะ
มีอีกค่ะ
เอามีอีกเหรอคะ
ต้มอบนึ่งผัดลวกไม่ทอด
โอ้ยนี่ยาวกว่านะ ต้ม อบ นึ่ง ผัด ลวก ไม่ทอด นี่ ได้คะแนนละ
ได้คะแนนละ
<laughs> ค่ะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีกับร่างกายนะคะ ใช่ไหมคะ ดร.คะ
เพราะว่าอาหารทอดเดือดอะค่ะเวลาเรากินเข้าไปจะทำให้ร่างกายของเราอักเสบและอักเสบเนี่ยชะลอวัยเนี่ยรับเรื่องอักเสบไม่ได้เลยเพราะว่าหนึ่งเซลล์มะเร็งโตได้ดีในร่างกายที่มีการอักเสบอันนี้น่ากลัวมากเพราะฉะนั้นร่างกายเราจะอักเสบตรงไหนไม่ได้เลยเราจะต้องกำจัดอาการอักเสบแล้วสิ่งที่ทอดเดือดมันทำให้ร่างกายเราอักเสบ
โอ้ ข้อสำคัญบางทีอักเสบแล้วเราไม่ทราบด้วยสิคะ เพราะว่าอยู่ข้างในเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรป้องกันก่อน ด้วยที่ดร.พี่ยุ้ยแนะนำเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ต้มอบนึ่งผัดลวกไม่ทอดนะคะ เราควรป้องกันเอาไว้ก่อนแบบนี้ เราจะได้ไม่เสี่ยงกับการอักเสบข้างใน เพราะว่าบางทีเรากินเนี่ย กินของทอดเข้าไปแล้วมันอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ทานแล้วเจ็บคอ สำหรับพี่นะ อักเสบทันทีเลย พี่อาจจะแพ้ค่ะ
คือจริงๆน้ำมันที่ทอดได้ก็มีอยู่นะคะก็หมายถึงว่าแต่จริงๆอ่ะของชะลอวัยเราไม่กินทอดเลยแต่ว่ายุ้ยจะบอกว่าข้อแตกต่างระหว่างน้ำมันดีกับน้ำมันไม่ดีเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อ่ะพวกน้ำมันพืชเนี่ยมันจะมีกรดไขมันโอเมก้าหกซึ่งซึ่งทำให้อักเสบอยู่ด้วยถ้าเรากินน้ำมันพืชเยอะเราก็ต้องกินน้ำมันปลาเข้าไปแล้วน้ำมันพืชเนี่ยมันเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวเวลาทอดเดือดเนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปน้ำมันที่เราแนะนำให้ทอดอะค่ะในทางชะลอวัยก็จะเป็นน้ำน้ำมันอิ่มตัวเช่นน้ำมันหมูที่เรียกว่าลาดออยค่ะมันดังไปทั่วโลกเลยนะพี่เปิ้ล
อืม อืมอืม
น้ำมันมะพร้าว น้ำมันปาล์มที่ทอดเดือดได้
ทีนี้เนี่ยแล้วแต่ทุกท่านจะเลือกนะคะว่าไอ้น้ำมันที่ดร.ยุ้ยแนะนำมาเมื่อกี้นี่มีน้ำมันหมูน้ำมันปาล์มน้ำมันมะกอกก็ได้ใช่ไหมคะ
คือคือยุ้ยบอกว่าถ้าจะทอดอะต้องใช้
น้ำมันที่มัน ถ้าจะทอด
ไขมันอิ่มตัวเช่นน้ำมันหมูน้ำมันมะพร้าวน้ำมันปาล์มคราวนี้น้ำมันตัวดีที่ยุ้ยแนะนำว่าจะเพิ่ม เอช ดี แอล ก็มีน้ำมันปลาที่เล่าให้ฟังไปแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วยังมีน้ำมัน
พี่ ค่ะ
ค่ะ
พี่มีคำถาม ค่ะ
อ่ะ
สำหรับน้ำมันหมูที่บอกว่ามันดีมากๆเลยทีนี้คน นับถืออิสลามล่ะคะคนคนคนที่เขาเป็นอิสลามเขาจะทำยังไง
ก็กินน้ำมันมาเอาน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันปาล์มทอด
อ๋อเอาทีนี้น้ำมันมะพร้าวบางทีมันมีกลิ่นนะมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัว
แต่ว่าพักหนึ่งเราก็จะชิน
อ๋อค่ะเพื่อสุขภาพนะคะกลิ่นช่างมันเถอะนะคะแป๊บเดียวเดี๋ยวเราชินก็อร่อย
ใช่ ยังมีน้ำมันอื่นที่จะแนะนำด้วยที่เพิ่มเอช
อืม ค่ะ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 
ดี แอล ก็มีน้ำมันงาขี้ม่อน ผสมน้ำมันกระเทียมค่ะ
อืม
น้ำมันงาขี้ม้อนเนี่ยมีงานวิจัยลดค่าอักเสบของหลอดเลือดในคนที่มีไขมันในเลือดสูงมีงานวิจัยต้านภูมิแพ้แล้วก็มีงานวิจัย ในเรื่องหอบหืดลดอาการบวมของหลอดลมและทางเดินหายใจขณะเกิดหอบหืด แล้วก็น้ำมันกระเทียมอะค่ะมีงานวิจัยเยอะมากเรื่องปรับสมดุลความดันโลหิตแล้วก็ลด แอล ดี แอล ได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ผลดีกับคนไข้โรคไม่เผาผลาญก็มีงานวิจัยในสัตว์ทดลองด้วยค่ะว่าตัวน้ำมันกระเทียมเนี่ยลดภาวะดื้ออินซูลินปรับสมดุลได้ทั้งไขมันน้ำตาลแล้วกระตุ้นภูมิต้านทานโดยเฉพาะภูมิต้านทานต่อหวัดลดอาการเกิดภูมิแพ้ดังนั้นการเอาน้ำมันงาขี้ม้อนผสมน้ำมันกระเทียมเนี่ยจะได้เรื่องของทั้ง
อืม
ไขมันตัวดีเพิ่มขึ้น แอล ดี แอล ลดลง และยังช่วยเรื่องภูมิแพ้ภูมิต้านทานได้ด้วย
โอ้สุดยอดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นท่านที่เป็นอิสลามหรือว่าผู้ที่ทานมังสวิรัตินะคะ
ค่ะ
ก็ได้ประโยชน์กันไปตามที่ดรบอกว่าจริงๆมันมันไม่ต้องไม่ต้องใช้น้ำมันที่ประกอบด้วยสัตว์อย่างเดียวนะคะ
เดี๋ยวยุ้ยเติมนิดนึงก็คือคนเป็นมังสวิรัติอยากกินโอเมก้าสามแต่ไม่อยากกินน้ำมันปลา
ค่ะ ค่ะ
ก็มากินน้ำมันงาขี้ม่อนนะคะซึ่ง มีโอเมก้าสามสูงถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์เท่ากับน้ำมันปลาของไทยทำเลย
อือฮึ
ซึ่งสกัดสองรอบงาขี้ม่อนก็ได้นะ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์
นะคะเรียกว่าประโยชน์หลายเด้งเลยเพราะว่าดรยุ้ยผสมไว้ในสูตรนะคะมีซึ่งมีน้ำมันกระเทียมด้วย
ค่ะ ใช่เพราะว่ายุ้ยอยากให้มันไปทางเดียวกันในเรื่องกระตุ้นภูมิไปด้วย
นะคะ ค่ะ ประโยชน์มากมายเลยนะคะทีนี้จริงๆสูตรสูตรของเราเนี่ยเขาเรียกว่า
อย่างเงี้ยค่ะ
หลักๆเลยเราก็ต้องการที่จะป้องกันเส้นเลือดนะคะไม่ให้ตีบตันแตก นะคะหากคุณผู้ชมสนใจแล้วก็ ในเรื่องที่เราพูดคุยกันแล้วอยากจะดูแลตัวเองนะคะสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะที่ ไลน์ at Top Shopping แล้วก็เบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะวันนี้เรามีของแถมค่ะทุกออเดอร์นะคะนี่ค่ะ โอเลเซล สิบ แต่มันคือ โค คิว สิบ ดูแลหลอดเลือดและหัวใจนะคะ
โคคิวเทนในน้ำมันรำข้าวดูดูแลหัวใจ
ในน้ำมันรำข้าว นะคะบำรุงหัวใจคือทานในเชิงป้องกันก็ได้ในเชิงที่จะแบบดูแลรักษาก็ได้นะคะ
ค่ะ
วันนี้ หมดเวลานะคะเราสองคนจะต้องลาไปก่อนของแถมก็บอกแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแบบนี้ที่ เจ เค เอ็น สิบแปด Top News ด้วยความรักและห่วงใยจากเราค่ะ Top Health Story
สวยสุขภาพดีแบบท็อป
สวยสุขภาพดีแบบ top top ค่ะขอให้แข็งแรงมีความสุขทุกท่านค่ะ
ท็อป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ